Previously on Resident Evil Revelations.
Looks like somebody's found the Queen Zenobia. You haven't changed a bit.
The time has come, Brian. Abandon hope, all ye who enter here.
It's like all my worst enemies come back to haunt me.
Let the heavens scorch the earth with justice.
These unilateral solutions of yours will only create a new Veltro, perhaps a dozen of them.
Yes, there's the rub. Men like us can exist thanks to groups like that.
เอาละครับผม สวัสดีนี่คือเดมอนครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งกับ Resident Evil Revelation นะ episode episode ที่ แปด All on the Line มา วันนี้ผมจะมาเล่นกัน ใหม่มันยังใช้ได้อยู่ปะเนี่ย ไม่ได้ใช้นานแล้วมันรู้สึกแปลกๆ อ้าวชิบหาย
Immediate containment is imperative. Far too much is at stake here.
อืม ตอนนี้อยู่ใน อ่าตีหนึ่ง
You are blinded. A humanist with no cause. It's a lost cause, Director O'Brien.
Hmm. Feel free to cut the bullshit, Morgan. You're playing with fire again. But this time, you will get burned.
มอร์แกนนี่ก็คือชื่อของหัวหน้าหน่วย เอ บี ซี ฮะ
Loose ends can only exacerbate the situation.
ไอคนที่สั่งให้ อ่า ลงดาวเทียม
Think twice, Director, or you may
เออ ดาวเทียมอ่ะ เออ เหมือนเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ดาวเทียมลงสู่เรือฮะเพื่อจะทำลายล้างเรือ
Ah, you never disappoint, Morgan.
แล้วก็จิล แล้ว ก็
Once we have the truth, your mistakes will never be repeated.
อ่าพาร์เกอร์ ด้วยนั่นแหละ จาก part ที่แล้ว มา เราจะมาเล่นต่อกัน ตอนนี้ยังปลอดภัยฮะ แต่สภาพนี่กระตุกมาก เพราะว่า
Yeah, time to clear out.
ได้เวลาเคลียร์แล้ว พาร์เกอร์พูด อ่า ก็อย่าสงสัยว่าทำไมมันกระตุกแปลกๆ เพราะว่า Payday มันอัปเดตนะ ไม่รู้เป็นไร อ้าว ชิบหาย อีกอย่างบอกว่าพูด พูดดังไม่ได้ด้วย เกรงใจ วันนี้ อ่า คนมาบ้านเยอะ มา สวิม ว่ายน้ำไป ว่ายน้ำหาทางออก เอ่อ ไปไหนดีวะ ปึ๊บ ขึ้นมาข้างบน ชิบหายน้ำท่วมเต็มไปหมดเลย ก็หลังจาก part ที่แล้วอะ part ที่แล้วที่ว่าเรือมันคว่ำอะ พอเรือคว่ำปุ๊บ แล้วไงอะ น้ำก็ท่วมดิ พอน้ำท่วมปุ๊บ กูก็ต้องมาว่ายอย่างเงี้ย อะไรวะ มันช่างเป็นอะไรที่ เดี๋ยว กูมีอาวุธอะไรบ้างเนี่ย ปืนกล ไม่มีกระสุน อาร์ พี จี เก็บมา part ที่แล้ว ไม่รู้เอามาทำอะไร
Water is rising.
อืม
We have no choice.
น้ำมันท่วมแล้ว
We have to get out of here.
เราไม่ เราไม่มีทางเลือกแล้ว เราต้องรีบออกจากที่นี่ คือเมื่อ part เอ้ยไม่ใช่ เมื่อ cutscene ที่แล้วผมจะอธิบายนะก็คือ อะไรนะ เอ้ย อ๋อ ได้ custom part มา เดี๋ยวจะอธิบายให้ cutscene ที่แล้วถ้าให้ผมสันนิษฐานนะ มันน่าจะเป็น อ๋อ นี่ได้ปืนใหม่มานี่หว่า เอ๊ะ เดี๋ยว ปืนนี้มันตั้งนานแล้วนี่ ถ้าผมสันนิษฐานนะมันน่าจะ เอ้า กูจะกดขวาทำไมเนี่ย น่าจะแบบว่า เออเหมือนโอไบอันตัดสินใจอะไรสักอย่างอ่ะ ก็คือเหมือน เหมือนต่อต้านอ่ะ เออ ไม่ให้ทำลายล้างเรือ แล้วมอร์แกน มอร์แกนของ เอ บี ซี อ่ะ เหมือนจะว่าอะไรวะ เหมือนจะหาว่าไบอันอ่ะมันเข้าข้างไง เออ เข้าเข้าข้างพวกเดียวกันเอง เพื่อต่อต้าน เอ บี ซี อะไรประมาณเนี้ย นี่ก็คือเหตุผลนะ เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ ทำให้ศัตรูมันโกรธ ไม่เอา ไม่ใส่ ไม่สำคัญ นี่ดีกว่าปืนพก น่า เป็นไงเท่ ไปทีนี้ไปไหนต่อเนี่ย ไป เอาเมื่อกี้เสียงเพลงดับเว้ย ไม่รู้ Payday ไม่จะมาอัปเดตอะไรตอนนี้นะ พอเวลาเล่นเกมอะไรแม่งก็แหลกไปหมด เออ เดี๋ยว ที่สำคัญคือต้องไปไหนเนี่ย โอ้ล็อกอีก ล็อกจากอีกฝั่งหนึ่ง แล้วไปไหนดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอทางแป๊บ ขอหาทางแป๊บหนึ่ง เอ้า กูจะดำน้ำทำไมเนี่ย จะขึ้นไปข้างบน นะ ดู ดูมันเด ดูมันเด โอ้ ไปขึ้นไปขึ้นไป เออ ขึ้นไปไม่ต้องอะไรมาก ไม้นี่น่าจะแบบ น่าจะแปลกๆหน่อย ไม้ไม่ได้ใช้นานก็อาจจะหลงหลงลืมลืมไปบ้าง จะไปไหนวะเนี่ย งงแล้วเนี่ย งงทาง กูหลงทางแล้วเนี่ย เอ้ย ขึ้นลิฟต์ เออ ใช่ ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ เดี๋ยวนะ น้ำท่วม อ๋อ กูว่าแล้ว ไม่เปิดให้ใช้บริการ
We need to find another exit.
เราต้องหาทางออกทางอื่น เดี๋ยวนะ อ๋อ นั่นไง เห็นจุดสีเหลืองน่ะ ตรงนั้นน่ะ จุดสีเหลืองคือทางไป อ่า เราต้องดำน้ำไปฮะ เดี๋ยวนะ นั่นไง ว่าแล้ว จุดสีเหลืองตรงนู้นจริงๆด้วย แต่ก่อนอื่นกูต้องดำน้ำหนีไป โอ้ ตรงนี้แม่งก็ไปไม่ได้อีก ไหนเรามาทางนี้ก่อนดิ ทางนี้ ทางนี้ นั่นแหละ ขึ้นไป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 ก่อนขึ้นไปก่อน เอ้ยเดี๋ยวแล้วกูจะไปยังไงอะ นั่นแหละประเด็นอ้าว What the f- โอ้ มันวนวนไปวนมาแม่ง เดี๋ยวนะ อ่ะลองลองลองขึ้นไปใหม่ดิ ไป อ๋อนี่ทางนี้โอ้โหกูก็โง่ ไปลงไปข้างล่าง นะแล้วก็จะเจอกับจุดสีเหลืองซึ่งเป็นทางไปนั่นเห็นไหมโอ้โหเพิ่งมาฉลาด อย่างที่ว่าโง่มันต้องมาก่อนฉลาดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่มันห้อง control room ป่ะวะที่เรามาเมื่อกี้ อย่าบอกนะ ใช่เหรอ มันทางเดียวกันป่ะวะอ๋อไม่ใช่ ไปทางไหนวะข้างล่างเหรอ อ่ะเนี่ยเก็บอ๋อกระสุนไรเฟิลมาแค่เนี้ย อ๋อเนี่ยมีข้างบน ข้างบนมีทางไปอยู่นั่นไง เดี๋ยวเราปิดนั่นปีนบันไดขึ้นไปเออ ไป เดี๋ยวสแกนก่อน เช็คก่อนเออเกือบลืมว่าสแกนได้ นะพอสแกนมาตรงนี้ปั๊บนั่นได้ item ได้ item กระสุนอ่านั่นไงได้กระสุน machine gun ก็คือกระสุนปืนกลนั่นเอง เอาเก็บไว้ เราจะไม่ใช้ปืนกลเก็บกระสุนไว้กระสุนเกม ให้ใช้ Trident Max
We're blocked in.
Trident เออ
Let's swim through the tubes and look for an exit.
Trident หรือ Trident วะ ชื่อคล้ายๆยี่ห้อหมักฝรั่ง
Nowhere to go.
ก็คือเป็นกุญแจรูปสมอเรือ ถ้ากูจะไปหาจากไหนอะแล้วนี่กูต้องลงมาข้างล่างอ๋อนี่ไงทางโอ้ยมีประตูตรงนี้ก็ไม่บอก door unlock ด้วย อ๋อนี่ไงคือทางที่เราต้องมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
This is Chris, Vermilion, Parker, Jill.
อะไรเนี่ยนี่คือ คริส
Listen carefully.
จิว ฟังนะ
Ship is done for.
อะไรวะเรือลำนี้ทำเพื่อ
Virus to contaminate the oceans.
ไอเรือลำนี้ทำสำเร็จแล้ว
Jessica and I are heading for the Queen Zenobia.
เออเจสสิก้าและฉันกำลังจะเดินทางไป
Just hang on. We'll contact you soon.
เข้มแข็งไว้ ก่อน
Don't die in there.
ฉันจะติดต่อกับ
Chris out.
พวกนายที่หลัง อะไรของมันวะมาบอกมาบอกแค่นี้อ่ะ เออเว้ยยังดีอยู่ที่มีคนมารับ แม่งไม่เหมือนไอไอ เอฟ บี ซี แม่งจะฆ่าอย่างเดียวเลย เดี๋ยวนะ ไอกล่องข้างล่างนี่กูจะเก็บยังไงเนี่ย อ่าประตูมัน เปิดไม่ได้เออมันถูกกั้นไว้อยู่หรือเปล่าวะหรือว่าถูกล็อก ประตูโอ้ไอตัวนี้อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจดเก่าจดเก่า ไอไอผีกดหัวเดี๋ยว ขึ้นมาข้างบนน่านมาหายใจแป๊บ ดำน้ำไป นี่ทางนี้ ป๊าบเปิดไป ชิป มันคนละทางกันนี่หว่า ใช่ทางนี้ป่าวะ ไม่ใช่ แล้วกูจะมาทำไม เออ เฮ้ย กระสุนช็อตกัน โอ้ย คันหู ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยว ทางไหนวะ อ๋อ ทางนี้ โอ้ กลับไปทางเดิม อ๋อ สรุปคือให้ ให้กูไป เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้กูไปเปิดเครื่อง ยู เอ วี แล้วก็กลับมาทางเดิมเนี่ยนะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกเหมือนเมื่อกี้ทะลุราว เฮ้ย มึงทะลุได้ไงวะ เดี๋ยว สงสัย เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปก่อน เอ้ย ไม่ใช่ ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน เอ้ย ตรงนี้ไปได้ปะ ไปไม่ได้ ติดไว้อยู่ นี่ไง ข้างบน โอ้ เรามาแล้ว เอ้า แล้วกูจะดำไปทำไม ขึ้นไป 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 ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่ อ่า นั่นแหละ ขึ้นไป ขึ้นไป นั่น โอ้โห สุดยอด เรามาทาง เรามาถูกทางแล้วฮะ ไป ทีนี้เราก็ลงไป ลงไป น่ะ ให้กูดำน้ำอีก ไป ลงไปเลย ว่ายลง ว่ายลง โอ้ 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 เปิดประตู เปิดประตู เฮ้ย มึงเปิดได้ไงวะ เออ น้ำแม่งกันขนาดนี้ มึงเปิดได้ไง เดี๋ยวนะ กูลืมหายใจ เออ ช่างมัน เอ้ย custom part โอ้ สุดยอด เป็น custom part ที่ ผมว่าไม่น่าจะมีอะไร มันนอกจาก speed แล้วก็ damage อะ ซึ่งอันน้อยนิด ซึ่งไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย โอ้ มึงออกไป เออ อย่ามายุ่งกับกู นะ เรา เราไปทางไหนดีเนี่ย มันไม่มีออกซิเจนให้กูหายใจ เอ้ย โอ้ กระสุนไรเฟิล กูนึกว่า custom part กูจะออกเสียงตัว S ทำไมเยอะแยะเนี่ย เริ่มกระแดะ เริ่มกระแดะเข้าไปใหญ่แล้ว เอ้ย นั่น นั่นไง ออกซิเจน เออ ไป ถ้าเราขาดออกซิเจนมากๆ หน้าจอจะเป็นขาวดำอะ แล้วสักพักหนึ่ง กูก็ไม่มีทางไป แล้วกูจะไปตรงไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอาจจะมีทางอื่นดิ โอ้ นี่ไง โอ้ย กระจกนี่ เข้าไปในกระจกนั่น เพราะตรงนั้นถูกปิดไว้เรียบ อ้าว ชิบหาย ตรงนี้ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนเนี่ย แล้วมึงจะปิดไปทำไมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน อ่าเฮ้ย saving อย่างนี้แสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว ไปทีนี้เราว่าย ว่ายไปเรื่อยๆ ว่ายไปเรื่อยๆ เดี๋ยว ตอนนี้เรามีระเบิด ไม่มีระเบิดวะ รู้จะไปยังไงวะ สมมุติมีไอ้ ไอ้ผีกดหัวมัน อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวดูนั่นนี่กูว่ากูไม่น่าทักเลย ไม่น่าทักเลย ไป อ่ะ ไม่ก็ไม่มีอากาศให้กูหายใจ เปิดประตูไป นั่นไง เฮ้ย รีบขึ้น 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 อากาศจะหมดแล้ว อากาศจะหมด อากาศจะหมด ออกซิเจนจะลอยตัวอยู่ในที่ต่ำ เออ นั่นแหละ ขึ้นมา ไปทีนี้ให้เราขึ้นบกไปเรียบร้อย พอขึ้นบกไป ไม่มีจุดกำหนดให้กูเหรอ แล้วกูจะไปทางไหนเนี่ย ให้ไปหากุญแจรูปสม
This is Chris. You two all right?
อ๋อ นี่ คริส ทั้งคู่ยังโอเคอยู่ใช่ไหมคริส
Chris! Yes, we're fine,
เรา สบายดี
but the ship is sinking fast.
เฮ้ย ไอ กองน้ำเอ้ยไม่ใช่
We're approaching the Queen Zenobia now.
ท่อน้ำของ อะไรวะเออ กู รู้แล้ว
Rendezvous at the ship's hull.
Roger. We'll be waiting.
กูอยู่ที่อะไรวะ
Okay, see you soon.
ศูนย์ เป็นศูนย์ศูนย์อะไรของ
Chris out.
เรือเนี่ยแหละ เป็นเหมือนแบบ ศูนย์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าอะไรวะฮอเออ คือฮอ เป็นฮอในเรือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮอที่แปลว่าเฮลิคอปเตอร์นะ ฮอที่เป็นห้องอ่ะ เป็นห้องใหญ่ๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ก็คือไอ้ท่อ ไอ้ท่อน้ำ ไอ้ท่อน้ำแม่งแตกไปแล้ว ตอนนี้ เออ ไอ้ที่แปลไม่ทันเมื่อกี้ ไป เราไปหาคริส กับเจสสิก้า พอเราหาได้แล้ว แล้วไงต่อวะ คริสมันมาช่วยเรา อ๋อ มันนั่งฮอเรามา เออ มันนั่งฮอมา แสดงว่ามันต้องพาเรากลับไปด้วย เออ เพิ่งนึกได้ นึกว่ามันมาเปล่าๆ ถ้ามันมาเปล่านี่กูซึ้งเลย ไป เออ กูเจออะไรวะเนี่ย ไอเทมไม่มี โอ้ กูจะสแกนไปทำ โอ้ fire rate ด้วย โอ้ fire rate คูณสาม อ่ะนะ fire rate คูณสามเนี่ย โอ้โห เพิ่มหกสิบ สุดยอด ไง อือหือ ยิงเร็วขึ้นมาเนี่ย ดูดิ โอ้ แม่งก็ไม่ต่างอะไรจากเดิม <laughs> ไป แล้วเสียงหมาที่ไหนมาเห่าเนี่ย อ๋อ นี่ก็คือคาสิโน อ๋อ จุด จุด ฮอ ฮอ นี่ก็คือไอ้คาสิโนตรงนี้นี่เอง เฮ้ย ได้ยินนั่นไหม นั่นไง อ่า แล้วมันก็มาตบมือ เออ
Veltro!
เวลโต้
Almost missed the party.
ในเกือบพลาดปาร์ตี้แล้วนะ แล้วมันก็จบแค่เนี้ย อะไรวะ เออ saving content ด้วย ก็คือ ก็ เอ้ย รู้สึกเหมือนจะสรุปไปแล้วนะ ก็คือไอ้ cutscene ตอนแรกอะที่เราเห็นอะ คือมอร์แกนมันเหมือนจะแบบ เหมือนแบบ อะไรวะ เหมือนโอไบอันจะขัดคำสั่งอะเออ ประมาณนั้น แล้ว เรายังไม่รู้ว่าตอนนี้โอไบอันเป็นไงมั่ง โดนมอร์แกนมันทำอะไรหรือเปล่า ส่วนตอนนี้ เอ่อ คริสยังไม่มา <laughs> จิวมันมาถึงก่อน เอาเป็นว่า เออ สรุป สรุปได้เน่ามากกู เอาเป็นว่า part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ เอาไว้ต่อ part หน้าสำหรับ part นี้ สวัสดีครับผม